สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อ
ับ
ครับสวัสดี
ยังสวัสดี
มาหาพ่อหญิง
ครับ
ค่ะ
อีกครับคุณพ่อเสือลายครับฝันดีบ่ครับคุณพ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันแนวไหนครับคือโทรหาด่วนเลยล่ะครับพ่อหญิง
ฝันว่า ทิดสุดเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาดึงขาบอกเลข
ครับ
เพิ่นตายได้2-3คืนแล้วล่ะ
อืม
สิออกป่ามื้อนี้ล่ะ
ตายใหม่ๆเลยดิซั่นนี่
ตายใหม่ๆเนี่ยเพิ่นสิออกป่ามื้อนี้
โอ้ยังบ่ได้เผาอยู่
บ่เผามื้อนี้ล่ะ
โอ้ครับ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 
เผาแล้วเขาเก็บดูกเก็บหยังมาเฮ็ดบุญเลยนะ
อืมเป็นหยังล่ะจังตายครับพ่อหญิง
เพิ่นขี่จักรยานล้ม
ปั่นจักรยาน
แม่นเพิ่นก็เมาคือว่าล่ะคนเมา
อืมเมาเหล้า
แม่น
จักรยานล้มซื่อๆก็เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
<laughs>
อายุเพิ่นจักปีล่ะครับพ่อหญิง
เพิ่น60เท่าใด60 62บ่
62
แม่น
ครับผม อายุ62ปีเนาะโอ้
แม่น
แสดงความเสียใจนำหลายๆเนาะครับพ่อหญิงเนาะ จั่งใดอีกครับเพิ่นมาแนวไหนครับ
เพิ่นมาดึงขาบอกเลขบอกหยังเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นสิให้เลขเพิ่นว่า
เสีย เสียงดังๆหน่อยพ่อหยังอุ้มแม่งอีหยังนี่ ครับ
เพิ่นมาดึงขา
อืมดึงขาเลย
แม่น
ครับ
ดึงขาสิให้เลขให้เบอร์นี่ล่ะ
ครับผม
มันก็ได้ตายได้หยังไปแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ก็สิให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
ครับผม
ให้เลข งวดนี้ล่ะงวดสิมานี่ล่ะ
อืมให้เลขงวดวันที่1มิถุนายนนี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นว่า
ฮ้ยบ่ได้บอกให้ขายหน้าซื้อคือผีหน้าตัวล่ะครับ
บ่บ่
เอ้ยผีหน้านี่ก็สร้างจังให้เนาะบอกให้ขายหน้าซื้อเนาะครับพ่อหยัง
แม่น ขายหน้าซื้อบ่เข้าเป้าซ้ำ
โอ้เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
ออกสามโตเลย
สามตัวเลย
แม่น
อืมพุ่นน่ะพ่อใหญ่เสือลายพอเอาเสือก็ลายใส่ผ้าแพรลายอีก
แม่น
โอ้เข้าท่าเข้าท่า มาในมาดผ้าแพรลายเสือลายเลยโอ้พ่อใหญ่เสือลายตัวนี้นะครับ FC เพิ่นดึงขาบอกเลขเลย
ดึงขาบอกเลข
ครับผม
เพิ่นได้เสียไปแล้วเพิ่นว่า
เอาบอกเลยครับตัวไหนครับพ่อหยัง
เลขเลยเพิ่นว่า150เพิ่นว่า
150เสียงสีดังๆนะครับ
150เพิ่นว่าบ่มันก็บ่ค่อยสบายเนี่ยเป็นหวัดอยู่
ห่วยโอ้ยเป็นยังไงจังเป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นหวัดได้หลายมื้อละ
ครับครับ ครับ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 
บ่มัน
150
แม่น
ครับเพิ่นว่าจังไดอีกครับบัด
เพิ่นก็ว่า เพิ่น บ่ได้ว่าจังไดนะเพิ่นว่าบ่ให้ขายนาขายหยังเพิ่นบ่ให้ขายดอก
บ่ให้ขาย
เพิ่นมาบอกเลข
มาบอกซื่อๆนี่
มาบอกซื่อๆเลย
ครับผม
ให้ซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ
150เด้อเพิ่นว่า
ครับ อายุเพิ่น62 ปี
อายุเพิ่น62
อืมครับครับครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมจังไดอีกครับผีหน้ามาหาบ่ครับบัดนี้
ที่หน้าบ่มาแล้วบอกเลขบ่ถูก
ผีหน้าบ่มาเลย
บ่บอกเลขบ่ถูกบ่มาเลย
อืมครับครับ
<coughs>
เอาบ่เป็นหยังครับเนาะเป็นแนวทางครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อหญิงครับ FC เสือลายตัวนี้ก็เข้าแก็บกันอยู่ได้ล่ะครับพ่อหญิง พูดน่ะ ลายอีหยังเนี่ยสีดำกับสีแดงเนาะ
แม่นแม่น
ลายดำลายแดงประเภทก็ลายมานี่ มาในสูตรลายตัวนี้ เออเข้าท่าเข้าท่า เลขสามตัวสองตัวล่ะครับพ่อหญิง
สองโตมันก็ วัด70แล้ว
70มาแต่ไสอีกครับบัดนี้
บ่มันก็ มัน ผันคือกันนะ
ฝันแนวใดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังอีกแหน่
ตัวนี้ผันตั้งแต่พุ่นล่ะแต่ตองวด
ครับครับครับ ฝันจังไดตัว70นี่ที่มาที่ไปครับพ่อหญิง
ผันว่า เด็กน้อยมาบอก
เด็กน้อยมาบอก
แม่น
อืม เว้าออกมาเลย
บอกมาเลย
โอ้
มาหาอยู่งานนี่ล่ะ
อืม เอา
เด็กน้อยมาหาอยู่งาน
เออเสียงเราบ่ค่อยออกพ่อหญิงช่วงนี้เรา บ่ค่อยสำบายว่าซั่นเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับคุณพ่อหญิงครับ
แม่น
ขอบคุณครับพ่อหญิงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อัยิง
บ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่นะคะธรรมชมเลขของคุณพ่อยิงค่ะธรรมชม ผีเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะตายได้สองมือมาบอกเลข150 150อายุ62ปีค่ะธรรมชม นอนรับไปอีกฝันเห็นเด็กหน่อยมาบอก7070ค่ะธรรมชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อยิงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ